สวัสดีครับผม พี่น้อง มาอีกแล้ว ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมันพี่น้อง นะ ทางเขามา โอ้ยเนาะ เขานั่นก็คือบ่เนาะ ลักยามตงบ่ เจ้าของบ่อยู่ลัก เดี๋ยวๆ ลักยามตงบ่เฮา อุ้ย น้ำ เพิ่นเฮ็ดอิหยังสิ โอ้ ตง ตกแล้วลูกเด้อ เดี๋ยว ตง เดี๋ยวสิกลับมาเบิ่งตงเฮา ว่ามี อุ้ย ได้หอย อุ้ย หอยอันนั้น เฮ้ย เอ้ย ล้างตีนก่อนจังหวัด เอ้ย มาเบิ่งตง นี่มัน โอ้ย ฝนตกมาดูหลาย บ่ทันได้ฉีดยาฆ่าหญ้าจักเทื่อ มาทางไปกันเบิ่งติละ นี่จะยังมีแต่หญ้า
อุ้ย มันเกิดได้
หมอมันออกได้อยู่ เขาก็อยากให้มันเป็น
แม่
เนี่ยเบิ่งพุ่น
ลำมันได้อยู่ดอก ได้ลำอยู่ดอก
เนี่ยละแวบๆๆ เมื่อกี้ปะ
เอาไว้ แบบนี้เอาไว้ เอาลำ
มันพี่น้องเอ้ย
เอาผลงานอยู่ได้ เอาผลงาน ลำงาน
ใส่ยังใส่บ่ทันได้ฮอดพุ่นจ่อย
เอาไว้ก็เกินผุ่นตัวละตัว ผุ่นเกินผุ่นหลายเติบ เบิ่งหัวมันเบิ่งหัวมันงามบ่
ใส่แล้วนะ เดี๋ยวไปลงไปเบิ่งตง เอาไหม เดี๋ยวพอ มา มา มา
เออ มันบ่มีปลาเลยบ่พ่อ
บ่ได้ดอก
ปลาได้ตัวเดียว
บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ ปลาบ่เข้า ปลาบ่เข้า อ่ะ ฮะ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ อิหยังวะ คือมีปลาวะ ไปไป เมือ เมือ นี่ เรามาเปิดน้ำออกนี่ พอกองแกง ไปเลย ไปเลย ควมไปเลย
ควมไปยังไง
ก็ควมไปน่ะ สำนีหนึ่ง จะเหยียบน้ำไป นี่เขาพี่น้องไง ก็พอได้แน่จะดอกขึ้นมาก็ได้พอได้เล็มอยู่ดอก เนี่ย เพิ่นเบิ่งแต่ละเขา เราตามจริงมันงามเลย แต่เราไปตัดถิ่ม ตัดลงจำแฮง มันบ่ได้ใส่หมาก เห็นบ่ มันเป็นจังซี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมาก ใส่ปุ๋ยอันนี้ซื่อ เขาใส่ปุ๋ยดีดมันขึ้นมาซื่อเด้ ใส่ปุ๋ยแต่ยูเรีย ดีดมัน ตอนแรกยามันตาย ก็เลยใส่ปุ๋ยแต่ยูเรีย
แปดกระสอบพ่อก็ยังอันเกี่ยวเอาอยู่
พี่น้องเอ้ย
เขาเฮาบ่ได้
ก็รีบแล้วว่า
แม่เขาเฮาบ่ ก็เป็นจังซี่
เสร็จแล้วเขาน้ำมันมาบ่สมบูรณ์ ได้เท่าใดก็ซ่างมัน บ่ ตอนนี้น้ำมันมาช้าแฮง ช้ากว่าหมู่เลย เทื่อสิเปิดน้ำมาได้ ใครก็ทางพี้ดอกนี่ แม่ง เฮ้ย
วันนี้เรามาชมวิวน้ำนะคะ
น้ำลดลง
ฟังขาดอยู่นิดนึง
ถอกซ่า จักข้าวเหนียวจักหญ้าบ่นี่ ขึ้นมาดีกว่า ใครย่างไปพุ่นเมื่อกี้
นี่
มาคือ โป่งยามมันจมน้ำมันก็เน่า น้ำท่วมมัน เบิ่งกันว่าเราปล่อยมันติล่ะ มันก็งามได้ เห็นบ่ที่เราบ่ตัด ตัวเบิ่งกัน โอ้ย ตัวนั้นก็บ่ปล่อย
แม่ แต่ว่ามันก็หลีบว่ะ
โอ้โห มันหลีบ คือหลีบ บ่ฮู้คือกัน มันเป็นตายบ่ล่ะข้าวเหนียว
ทำไมเนี่ย อีหยังน่ะ
ข้าวเหนียวนี่เบิ่งแต่ละบ่งามเลยนี่
มันก็หลีบว่ะ
แม่ อีหยังน่ะ สีแดงๆ ลูกฮวกบ่
บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย
เลย
พุ่น ใหญ่พุ่นเบิ่งอีก
นั่นเด้ แบบนั้น มันเป็นอีหยัง
เพิ่นว่างาม งาม อีพ่องามเพิ่นว่า
เหยียบ เหยียบอันนี้ เหยียบ
อยากว่าล่ะ
ข้าวเหนียวมันได้เนาะ ข้าวเจ้าอยู่แล้ว
โอ้ย บ่คือดอกพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยไปทางพุ้นคือกันเฮา
เพราะว่าข้าวเหนียวงามบ่ได้ บ้านถอกวะ อ้วนเขาก็ได้กินได้กัน บ่เกี่ยว เขาเกี่ยวเอาเองเลย จะว่าได้งามเลย
ข้าวเพิ่นขนาดบ่ได้ใส่หยังบ่แต่ละงามกว่า
เสียดายได้ไปตัด
ไม่เอารถมาเกี่ยวได้เซยแล้วนี่ ซั่นนี่
เนาะ รถ แต่เสียดายเด้
ไปไปไป มันสิค่ำนะ อ่ะ เมือบ้าน โอเคดอก อ่ะ คลิปนี้ไปส่ำนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย พอได้เกี่ยวแล้วข้าวก็ได้ ข้าวก็พอ ข้าวมันก็พอมัน ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย